สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้เอาหมวกมาให้ดูอีกแล้ว วันนี้นะครับหมวกมีของทีม Chicago White Sox นะครับ กับทีม New York Yankee ก็ 2 ใบนี้นะครับ ผมได้มาจากเว็บไซต์แฟนเอดนะ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเขามานะ ผมไม่ค่อยประทับใจตรงที่ว่า หมวกเข้ามาอย่างนี้เลย แล้วก็แพ็คกล่องมาไม่ได้ใส่ถุงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เหมือนกับ New Era เนาะถ้าเราซื้อจาก New Era เนี่ย เราจะเห็นว่าเขาก็จะใส่ถุงมาให้เรานะครับ อ่ะเรามาดูกัน ทีละใบเนาะว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนครับ ใบแรกนะครับ มาดูหมวกของ New York Yankee ก่อน มาในโทนสีน้ำตาลตัดดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโลโก้เก่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโลโก้เก่าเนี่ยมันมีส่วนไหนที่มันแตกต่างกันนะครับ โลโก้ที่ ตัวโลโก้ด้านหน้านะครับ มาในโทนสีม่วงนะ ตัดกับสี ออกน้ำตาลนะครับ เหลืองน้ำตาลเนี่ย ผมว่ามันเข้ากันดีนะ และอย่างหนึ่งเขาทำไอ้จุดตรงเนี้ย ตัวรูระบายอากาศเนี่ยเป็นสีดำด้วย แล้วก็กระดุมด้านบนเป็นสีดำนะครับ มันก็เลยทำให้หมวกเนี่ยมันดูสวยขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ปีกหมวกนะ มาในโทนสีดำเหมือนกัน ปึ๊บ เช็คกันสักหน่อย ส่วน ข้างซ้ายของหมวกนะครับ ก็เป็นโลโก้ New Era นะ เป็นตัวหนังสือสีม่วงนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นโลโก้ ครบรอบ 100 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 1903 นะจนถึงปี 2003 นะครับ ก็ 100 ปีนะครับ เป็นโลโก้ตัวนี้นะทำมาสวยมากครับตัวนี้ ก็เขียน 100 เนาะ anniversary นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่เลยก็เป็นโลโก้แบบเก่านะ เป็นสี่เหลี่ยม สังเกตได้ว่าถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือเก่า แต่ถ้ามันมีมุมแบบ โค้งๆนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ใหม่นะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันอีกด้านในเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ปีกหมวกนะครับ ฝั่งด้านในเนี่ยด้านใต้เนี่ยจะเป็นสีม่วง เวลาเราใส่มันก็จะดูสวยนะ เวลาหมวกมันแหงนขึ้นนะครับ มาด้วยสติกเกอร์อยู่ 2 อันสติกเกอร์ MLB นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ในการขายนะตัวนี้ สังเกตว่าก็ไม่มีราคาบ่งบอกอีกแล้วเนาะ ตัวนี้ได้มาเพราะว่าลดราคานะครับ ผมก็เลยซื้อนะ ลดราคาถือว่าถูกมากๆ จาก 40 กว่าเหรียญเหลือ 30 กว่าเหรียญนี่แหละ แล้วโลโก้ตรงกลางนะครับเป็นป้าย New Era นะ ตัวนี้ดูกันหน่อยผลิตที่ไหนเอ่ย ตัวนี้ Made in China นะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์ 100% ไซส์ 71/4 นะครับทุกคนก็สงสัย เอ๊ะทำไมซื้อ 71/4 เพราะผมใส่ 1/8 นี่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามา ลองทำไซส์ดูนะ เพื่อที่จะให้ใส่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอซื้ออุปกรณ์มาก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ส่วนโลโก้ตัวนี้เป็นโลโก้เก่าเนาะ เป็นคูเปอร์ทาวน์นะครับคอลเลกชัน ส่วนอันใหม่มันก็จะเป็นอีกอย่างเนาะ จบไป 1 ใบนะครับ ใบต่อมา นี่เลย Chicago White Sox นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาโทนสีสวยมากๆ หมวกนะครับมาในโทนแบบออกเทาๆหน่อยนะ แล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยมาฟ้าแดงนะครับ ฟ้าแดงมันดูเด่นมากเลย ส่วนปีกนะครับมาในโทนสีแดง ก็เป็น 59 50 นะครับ มาดูด้านซ้ายของหมวกกันก่อน ก็จะเป็นโลโก้ New Era นะครับ สีแดง ตัดเทานี่มันดูเท่มาก ส่วนทางขวานะครับ ก็เป็นโลโก้ World Series นะ World Series เดี๋ยวผมขอดูปีหน่อย ตัวนี้ปี 2005 นะครับ 2005 นะ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นโลโก้ MLB แบบเก่านะสี่เหลี่ยม ส่วนด้านบนนะครับ ตัวรูระบายอากาศเป็นโทนสีเดียวกับหมวกเนาะแล้วก็มีกระดุมตรงกลางเป็นสีแดง ก็ดีไซน์ดีนะครับ เพราะว่าถ้ามีเป็นแดงอีกมันอาจจะเยอะไปเนาะมันอาจจะรกเกิน ดูปีกด้านใต้กันนะครับ มาในโทนสีฟ้านะครับ เหมือนกับคล้ายๆกับตัวโลโก้ข้างนอกเนาะ โลโก้บนหน้าผากนะครับ ก็สติกเกอร์มา 2 อันเนาะ ส่วนด้านในนะครับ กระดุมตรงกลางเป็นแบบเรียบๆนะไม่มีอะไรนะ แล้วก็ตัว ป้ายคาดนี่ก็จะเป็น 59 50 นะครับ แล้วก็โลโก้ New Era ตัวตรงกลางนะครับเป็นโลโก้ New Era นะ ตัวนี้ Made in บังคลาเทศนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น cotton นะครับเป็นผ้า cotton เนาะ ก็ผ้าฝ้ายนะครับ ไซส์ 71/8 ครับตัวนี้ อันนี้ตรงไซส์ผมเลยแล้วก็ ตัวนี้แน่นอนก็เป็น Coopertown นะครับเพราะว่า เราจะเห็นว่าถ้าด้านหลังโลโก้ตัวนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยม ก็คือโลโก้เก่า ตรงนี้มันจะเป็น Coopertown นะครับ แต่ถ้า มันเป็นโลโก้แบบใหม่เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้อันใหม่ใช่ไหม ด้านล่างอันเก่านะ มันจะแตกต่างกันใช่ไหม นี่อันใหม่ อันใหม่มันจะเป็นโค้งๆนะเห็นไหมมุมป้ายมันจะโค้งๆส่วนโลโก้มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้ามันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ย เหลี่ยมแบบนี้ จะต้องเป็นอย่างนี้ โอเคไหม เวลาซื้อหมวกก็ <laughs> สังเกตดูด้วยนะครับ ว่าด้านหลังเขาเป็นยังไงเนาะ ก็2ใบนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับได้มานะ สวยมาก ครับ เดี๋ยวก็จะมาอีกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็2ใบนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าเนาะอย่างที่ผมบอกก็คือผมซื้อในช่วงที่เขาลดราคานะครับ ยังโชคดีที่ยังมีแบบสวยๆอย่างนี้เหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกนะครับไอ้หมวกใบเนี้ย ผมจะมาทำให้ดูนะว่า ทำยังไงนะครับสำหรับคนที่ซื้อหมวกมาแล้วมันรู้สึกว่าหลวมเกินไปนะครับ มันก็ จะมีตัวช่วยเล็กน้อยนะบ้านเราก็หาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนที่ผมจะเอามาใส่โดยตรงนะก็คือ อาจจะเอาอย่างอื่นมา adapt ได้นะครับ เนาะ อ่ะส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ